ฉันได้ข่าวว่าแกจีบแม่ค้าส้มตำใช่ไหม
รับอะไรดีคะ
เขาน่ารักดีนะแม่
ฉันน่ะสงสัยมากกว่าว่าแกหาคนที่ดีกว่าแม่ค้าส้มตำหาบเล่ไม่ได้เหรอนิว
จะจีบเหรอ
แล้วจีบได้ไหมล่ะครับ
ส่งเนี่ยไม่ใช่มีผัวไปแล้วเหรอ
แต่พึ่งเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราเพิ่งจะคบกันเอง
แต่เนี่ยเขาเป็นถึงเจ้าของร้านเลยนะไม่สนใจหน่อยเหรอ พึ่งฉันเอาตำปูปลาร้าหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ
หิวว่ะกินอะไรดีวะฟิล
เฮ้ย นิว ดูนู่นดิ ถึงว่าได้กลิ่นน้ำหอม
เฮ้ย ส้มตำหาบเล่มาใหม่เหรอวะไม่เคยเห็นเลย
ไป ไปดูกัน
รับอะไรดีจ๊ะ
นี่จ้ะขนมของวันนี้ขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยรับขนมป้ามาขาย
ยินดีครับป้า อันนี้ครับค่าขนม
ขอบใจจ้า นิวแกกินส้มตำอีกแล้วเหรอซื้อมาทุกวันเลยนะ
ก็ซื้อมาฝากแม่ไงเห็นยังไม่ได้กินอะไรนี่
แต่ฉันเบื่อแล้วแกเล่นซื้อมาทุกวันแบบนี้
แล้วแม่จะไม่กินหรือไงอุตส่าห์สั่งให้พิเศษเลยนะ
ไม่กินฉันไปทอดไข่ที่บ้านกินเองดีกว่า
พี่กันลองกินดูพี่ร้านนี้อร่อยนะ
เฮ้ย พี่หิวอยู่พอดีเลย เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่พี่รับขนมแม่ผมมาขาย
ขอบคุณครับนิว
ปาปาไปทอดไข่กินทางนั้นน่ะซื้อของอร่อยมาให้ก็ไม่ชอบปะ
อืมหอมนะเนี่ย ไหนลองดิว่าจะอร่อยอย่างที่ว่าไหม อืม อร่อยนะเนี่ย
นิว ฉันได้ข่าวว่าแกจีบแม่ค้าส้มตำใช่ไหม ยายแม่ค้าส้มตำคนนั้นที่ชอบขายอยู่ตรงนู้นน่ะฉันเคยซื้ออยู่
ใช่ครับเขาน่ารักดีนะแม่เขาชื่อพึ่ง
ฉันไม่ได้อยากรู้ ฉันน่ะสงสัยมากกว่าว่าแกหาคนที่ดีกว่าแม่ค้าส้มตำหาบเล่ไม่ได้เหรอนิว
แต่พึ่งเขาเป็นคนดีนะแม่เขาตำส้มตำอร่อยด้วยแม่ก็เคยกินแล้วนี่
ใช่ฉันเคยกินแต่พอรู้แกไปชอบมันน่ะฉันก็ไม่อยากกินอีก แกก็เห็นอยู่บ้านเราเป็นแบบเนี้ยยังจะอยากรับภาระเพิ่มทำไม
แม่แต่พึ่งเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราเพิ่งจะคบกันเอง
จะไม่ทำอะไรได้ไงก็ล่อให้แกไปซื้อส้มตำทุกวันส่งเนี่ยไม่ใช่มีผัวไปแล้วเหรอ
โอ้ยแม่คิดอะไรเยอะเนี่ยไปลองไปคุยกับเขาดู
ไม่ไปฉันจะกลับบ้านแกก็ต้องกลับด้วยไป
เดี๋ยวก่อนสิแม่
ได้แล้วจ้า รับอะไรดีคะ
เอ้า กันไปกินส้มตำเร็วร้านนี้แม่ค้าตำอร่อยนะ
พี่เคยกินแล้วร้านเนี้ยอร่อยจริง
คุณเคยกินส้มตำร้านฉันด้วยเหรอคะ
เคยมีคนเอามาให้ผมกินแล้วผมก็ติดใจก็เลยออกมาซื้อนี่แหละครับ
แล้ววันนี้กินตำอะไรดีคะ
เอ่อเอาตำแตงก็ได้ครับ
อืม มองจ้องขนาดเนี้ยจะกินส้มตำหรือแม่ค้าล่ะ
เอ่อดูน่ากินทั้งคู่นะ
จะจีบเหรอ
แล้วจีบได้ไหมล่ะครับ
จีบไม่ได้ค่ะ มีแฟนแล้ว
นู่นไงแฟนเขาอะ
โทษทีนะครับพี่ที่ผมไม่ได้บอกว่าส้มตำร้านนั้นน่ะเป็นของแฟนผม
พึ่งแต่เนี่ยเขาเป็นถึงเจ้าของร้านเลยนะไม่สนใจหน่อยเหรอเปลี่ยนใจยังทันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเถอะมาเดีย
โหเสียดายเลยไม่ทันนิวซะงั้น
ได้ละจ้ะ
มาเดี๋ยวนิวช่วย
แหมพอเลิกงานอ่ะก็ตรงมาหาพึ่งเลยนะ
ไอ้นิว
แม่มาก็ดีเลยจะได้แนะนำอย่างเป็นทางการสักทีพึ่งนี่แม่
ไม่ต้องแนะนำไม่อยากรู้จักกลับบ้านเดี๋ยวนี้ กลับบ้าน
นิวกลับบ้านไปก่อนก็ได้
แกนั่นแหละเลิกหลอกล่อให้ลูกฉันมาขลุกที่นี่สักที
ป้าพา นิวมันก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ
แต่มันคือลูกฉันฉันพูดอะไรก็ฟังบ้างสิไป
เอาไงล่ะ ดูว่าที่แม่ผัวแกจะไม่ค่อยชอบแกสักเท่าไหร่นะ
ที่จริงอ่ะฉันก็เห็นเขาผ่านหน้าร้านฉันบ่อยๆนะแต่ฉันก็อยากจะทักเขา เขาคงรู้แหละว่าฉันเป็นใครอ่ะก็เลยเดินผ่านไปตลอดเลย
ดูท่าน่าจะเจอศึกหนักแล้วนะ
คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งแม่เขาก็คงเป็นห่วงลูกเขาแหละ เออมาเดือแกพอจะหาร้านให้ฉันเช่าสักที่ได้ไหมอ่ะตอนนี้ฉันหาบขายไม่ไหวแล้วอยากได้ร้านสักร้านหนึ่งตอนนี้ฉันก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วอ่ะ
ร้านให้เช่าเหรอ
ขอบใจจ้ะ
วันนี้ขนมป้าขายหมดเลยนะ
ใช่จ้ะ ฟิลเลิกงานแล้วเหรอแล้วไอ้นิวล่ะ
นิวมันแวะร้านส้มตำแฟนมันอ่ะเห็นว่าจัดร้านใหม่
อ๋อ เห็นพึ่งบอกว่าจะไม่ได้ขายที่เดิมแล้ว เดือนหน้าจะไปเปิดร้านใหม่ที่หน้าปากซอยอะครับ
หนังนั่นมันหลอกเอาเงินลูกชายฉันไปหรือเปล่าเนี่ย
อย่างไอ้นิวมันจะเอาเงินที่ไหนมาให้เขาหรอกมันได้เงินมาป้าก็ยึดของมันไปหมดไม่ใช่หรอ
นิวเขาโชคดีนะ ได้แฟนแบบพึ่งอะทั้งขยันทั้งสู้ชีวิต ทำอาหารอร่อยแบบเนี้ยไม่อดตายหรอก
ใช่พี่ผมเห็นด้วยเห็นพึ่งแบบนี้นะเงินเพียบ
ขายส้มตำแบบเนี้ยจะรวยสักเท่าไหร่เชียวขนาดฉันทำขนมขายยังได้วันละไม่กี่บาทเอง
รวยไม่รวยไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะมีเงินเปิดร้านใหม่แล้ว ลูกชายตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาเลยทำมาเป็นเลือกสะใภ้
คนเป็นแม่เขาก็อยากเลือกสิ่งดีๆให้ลูกแหละ
แต่ดีกว่าพึ่งคงไม่มีแล้วมั้งจะไปหาผู้หญิงดีแบบนี้ที่ไหนเจอที่จะมาเอาไอ้นิวอ่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ
แหมนิวแบบเนี้ยลาออกมาช่วยพึ่งขายเลยไหมล่ะ
ดีจังนะมาช่วยแฟนขายของอ่ะ แบบนี้เมื่อไหร่จะแต่งล่ะ
อันนี้ก็ต้องถามพึ่งเขาแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ยังสนุกกับการขายของอยู่เลยค่ะ ของฟิลนะ
ตั้งแต่มีแฟนนี่ไม่อยู่กับฉันเลยนะ
ก็ฉันบอกให้แกหาแฟนแล้วไง
ถ้าไม่ได้ดีแบบพึ่งอ่ะฉันก็ไม่มีหรอก
เออนี่พึ่งร้านขายดีแบบเนี้ยสนใจเปิด เดลิเวอรี่ไหม
ก็ดูดูไว้อยู่อ่ะถ้าคล่องตัวกว่านี้ก็อาจจะทำ
เดี๋ยวนิวช่วยเองนะ
ไอ้นิว
แม่สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเกินตัวดีนะ เปิดร้านใหญ่ขนาดนี้ไม่กลัวเจ๊งเหรอ
แม่จะไม่กินส้มตำเหรอ
ฉันจะมาตามแกกลับบ้าน
กินส้มตำก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวหนูทำให้
ฉันไม่กิน
อืมอร่อยมากเลยอ่ะโคตรแซ่บ
อืมกลิ่นก็หอมดีเนาะน่ากินจังเลยอ่ะ ป้ามาทานด้วยกันไหมคะ
อืม พึ่งของพี่ได้ยังเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
มาค่ะแม่ไปกินกับผมนี่แหละ
อืม
เอานะลองดู เอาหน่อยเถอะแม่ลองชิมดู
ฉันกินเอง
อร่อยใช่ไหมล่ะคะป้า
ก็งั้นงั้นแหละ
กินเยอะๆเลยนะแม่ไม่พอสั่งอีกได้ ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
แหม ว่าแล้วเชียวแอบสั่งส้มตำร้านพึ่งมากินนะสิ อุ้ย ร้านของพึ่งจริงๆด้วยอยากกินทำไมไม่บอกผมล่ะแม่แอบสั่งมากินทำไม
ฉันเห็นในแอปมันลดราคาหรอกก็เลยสั่ง
ว้าวเดี๋ยวนี้หัดใช้องค์ใช้แอปซะด้วยทันสมัยจริงๆเลยนะครับคุณแม่
แล้วแกทำไมวันนี้กลับมาเร็วจัง
ผมไปลาออกมาครับ
ฮะลาออกนี่แกล้อเล่นเหรอ
จริงสิแม่ผมตัดสินใจลาออกแล้วจะได้ไปช่วยพึ่งขายส้มตำ
แกคิดอะไรของแกฮะนิวทำงานมั่นคงก็ดีอยู่แล้วนี่แกหลงนางแม่ค้านั่นเกินไปหรือเปล่า ที่ฉันคอยห้ามแกคอยเคี่ยวเข็นแก ไม่ใช่เพราะว่าฉันอยากจะกีดกันนะแต่แกก็เห็นอยู่ว่าบ้านเราเองก็ใช่ว่าจะมีมากมายแล้วถ้าแกไปมีครอบครัว แกแน่ใจแค่ไหนว่าตัวแกเองจะเลี้ยงดูเขาได้
นี่แม่กลัวว่าผมจะทำให้พึ่งเขาลำบากเหรอ
แทนที่แกจะตั้งใจทำงานที่ทำอยู่ทำไมถึงเสี่ยงลาออกมาแบบนี้ ทำไมไม่ปรึกษาฉันก่อนแล้วไปทำงานกับเขาแบบเนี้ยจะไปเบียดเบียนเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นครับแม่ ผมเข้าใจนะเหตุผลของแม่น่ะแต่ผมอยากจะบอกแม่ว่าเราสองคนตัดสินใจดีแล้ว แล้วถ้าทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีอ่ะเราสองคนก็จะแต่งงานมีลูกด้วยกัน
แน่ใจแล้วเหรอว่าพร้อม ฉันไม่อยากเข้าไปลำบากกันทีหลังนะ
มั่นใจสิก็เพราะว่าพึ่งเขากำลังเปิดอีกสาขาเขาก็เลยอยากให้ผมไปช่วยดูแลแบบเต็มตัว
ฮะ เปิดอีกสาขา
ใช่ครับพึ่งเขาเก่งไหมล่ะแม่ตอนนี้เขาไม่ใช่แม่ค้าหาบเร่ธรรมดาแล้วนะ
พึ่ง ต่อไปจ้างลูกน้องอ่ะจะทำอร่อยเหมือนพึ่งไหมเนี่ย
อร่อยสิ สูตรเดียวกันนั่นแหละ
ยินดีด้วยนะที่เธอมาได้ไกลขนาดนี้
ขอบคุณค่ะแม่
ยังไงก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะ อย่าไปตามใจนิวมันมาก ใช้งานมันเยอะๆ
สงสัยจะมีงานแต่งเราเร็วนี้นะมั้ง
พึ่งรู้ไหมแม่แอบสั่งเดลิเวอรี่ร้านพึ่งประจำเลยนะ
จะไปบอกเขาทำไมล่ะ
รู้สิคะ ถึงแถมให้ประจำไง หนูดีใจนะที่แม่ชอบอ่ะ
ฉันขอโทษนะที่เคยทำไม่ดีกับเธอไว้ ฉันก็แค่เป็นห่วงไม่อยากให้ลูกไปเจอกับคนไม่ดี แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระใครด้วย
แต่แม่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพึ่งอ่ะเป็นคนดีแล้วก็ขยันด้วย
แกก็ช่วยแฟนแกทำมาหากินดีๆล่ะรู้ไหม
ที่หนูมีทุกวันนี้ได้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะนิวนั่นแหละค่ะ
ก็ขอให้ตั้งใจทำงานและใช้ชีวิตคู่ให้ดีนะพอเมื่อไหร่ก็มาคุยเรื่องแต่งงานกัน
กินเยอะๆเลยนะคะแม่